สินค้าคุณภาพจากค่าย CMT มาแล้วจ้า วันนี้ปิ่นพาชมตัวโรตารี่จอบหมุนใหม่จากค่าย CMT นะคะ ตัวนี้เป็นโรตารี่จอบหมุนนะคะ รุ่น RT-F160SS ค่ะ หรือโรตารี่จอบหมุนขนาดเมตร60นะคะ ตัวนี้เป็น 8 บัวใบปั่นนะคะสำหรับตัวโรตารี่จอบหมุนตัวนี้ค่ะ ใส่แทรกเตอร์ 30 แรงม้าขึ้นไปนะคะ ขนาดตัวสินค้านะคะตัวนี้นะคะ ขนาดกว้างนะคะอยู่ที่ 1 เมตรตัวหน้างานนะคะอยู่ที่1เมตร56เซนนะคะ ตัวนี้นะคะนี่ค่ะ ขนาดตัวนะคะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่1เมตร77เซนค่ะ ความสูง1เมตร3เซนนะคะ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่90เซนนะคะ ตัวนี้ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่314กิโลกรัมน้ำหนักที่แจ้งคือไม่รวมตัวยอยปั่นนะคะสำหรับตัวโรตารี่จอบหมุนใหม่จาก CMT ค่ะ เป็นโรตารี่จอบหมุนขนาด 8 บัวใบปั่นนะคะ ตัวนี้นะเป็น 8 บัวใบปั่น 24 ใบซ้าย 24 ใบขวานะคะ ตัวใบค่ะ ตัวนี้เป็นเหล็กผสมโบรอนนะคะนี่ค่ะ ตัวองศาใบเป็นตัว C นะคะ ได้ทั้งงานน้ำและงานแห้งนะคะ ตัวนี้นะนี่ค่ะ ตัวใบเป็นเหล็กผสมโบรอนนะคะ ทนกว่าแกร่งกว่านะคะ คุ้มค่ากว่าประหยัดกว่าแน่นอนนะคะสำหรับตัวโรตารี่จอบหมุนใหม่จาก CMT นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเมตร60นะคะท่านใดที่มองหากันอยู่ใส่แทรกเตอร์ 30 แรงม้าขึ้นไปค่ะ ตัวห้องโซ่ขนาดใหญ่นะคะนี่ค่ะ ตัวสกีปรับได้4ระดับนะคะ ตัวนี้นะ ตัวโซ่ขนาดใหญ่นะคะนี่ค่ะ ตัวฝาท้ายนะคะปาดดินได้เรียบนะคะ สินค้าคุณภาพจาก CMT ค่ะ ตัวนี้ F160SS นะคะ หัวเกียร์ขนาดใหญ่ค่ะนี่ค่ะ อัตรารอบของหัวเกียร์จะอยู่ที่1ต่อ 1.92 นะคะ ตัวนี้ใส่ 30 แรงม้าขึ้นไปค่ะสำหรับเมตร6จาก CMT นะคะ ตัวใบมีดนะคะ จะเป็นใบมีดที่เป็นเหล็กผสมกับโบรอนนะคะ เป็นเหล็กโบรอนค่ะ ฉะนั้นเรื่องของการใช้งานเนี่ยทนทานแน่นอนนะคะ สินค้าคุณภาพจาก CMT ค่ะตัวนี้นะ ท่านใดที่มองหากันอยู่นะคะ หน้าร้านเรามีเข้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าร้านเราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะ ท่านใดที่มองหากันอยู่ค่ะสำหรับโรตารี่จอบหมุนใหม่จาก CMT นะคะปิ่นมีมาแล้วนะคะ ตอนนี้มีตัวเมตร6แล้วก็เมตร8นะคะ สนใจสามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลย ราคาตัวนี้อยู่ที่ 59,000 บาทนะคะสำหรับตัวเมตร6ค่ะ 59,000 บาทเท่านั้น มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ ค่าขนส่งตามระยะทางนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง แต่จะมีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้านะคะ คุณลูกค้าสามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยที่ 0462640 นะคะ ขอบพระคุณค่ะ